ทัพไทยทูเดย์วันนี้จะพาท่านไปรับชมภาพการปล่อยขบวนรถช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยมีพลเอกมนัส จันดี หัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน ทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนการฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัย ณ จังหวัดเชียงราย และพื้นที่ใกล้เคียง โดยจัดส่งกำลังพลจำนวน สอง ผลัด ผลัดละ สองร้อย นาย ประกอบด้วย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน หกสิบห้า นาย กองพันระวังป้องกัน สำนักกองบัญชาการ กองบัญชาการกองทัพไทย จำนวน หกสิบ นาย กองพันทหารสื่อสาร กรมการสื่อสารทหาร จำนวน สี่สิบ นาย ศูนย์รักษาความปลอดภัย จำนวน สิบห้า นาย กรมยุทธบริการทหาร จำนวน สิบ นาย และกรมแผนที่ทหาร จำนวน สิบ นาย นอกจากนี้ยังได้จัดวิศวกรจากสำนักยุทธโยธาทหาร เพื่อประเมินความแข็งแรงของอาคารบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน อีกทั้งยังจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่จากสำนักงานแพทย์ทหาร และยังได้จัดชุดพร้อมเผชิญสถานการณ์วิกฤต พร้อมยุทโธปกรณ์จำเป็น จากศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล เพื่อให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่อำเภอแม่สาย ให้กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็ววัน